สุดนู่นเลยสุดรั้วเลยนะเก
ฮะ
ที่โป่งแง้นตอนนี้ก็
สุดรั้วแล้วถ่ายออกมานู่นเลยเห็น
โอ้พอละพอละ
ชุมช
แกล้งกันได้อย่างนี้
นก็มาทำโฮมสเตย์ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างบ้านหลังนี้ก็ค่อนข้างจะใหญ่อยู่
ไม่ได้เอาถือขนมลงมาไง
ชื่ออะไรเนี่ยเด็กน้อย ชื่ออะไรครับ
บัว
ฮะ จาโบ
ไม่ได้ไปด้วยสักทีเลยอ่ะลืมตลอดเลยอ่ะ ข้างหน้าก็ไม่ได้หิ้ว ใช่
เนี่ยเดี๋ยว ใช้ตามเอาขนมป้าก็เอาขนมมา
ไปไหม
ได้ไหม
พาป้าไปแบบไปโบสถ์ก่อน
เออ
ป้าอยากไปโบสถ์ แล้วเดี๋ยวพาป้ากลับ
เดี๋ยวป้าจะ
มันจะเอาขนมให้กิน
อันนี้ชื่อรีสอร์ทอะไร
เอาเลยเว้ยไกด์เด็กละ
เนี่ย
ไปด้วยกัน
นี่ใครอยากได้เลยใครอยากได้ดิบๆนะ
ฮะ
นี่เดี๋ยวนั่งบ้านนี้แล้วถ่าย หรือไม่บ้านนี้ก็ได้
What's your name?
เขา
ระวังขี้ควายนะ
เขาบอกมีกี่หลังคาเรือน
ระวังขี้ควายนะ
What?
โบสถ์อยู่ไหนนี่ไง
อ๋อ
เนี่ยเหรอ
โบสถ์
คนดีสีกกเคาะ
เจอแล้วครับโบสถ์ใกล้นิดเดียวนะครับ
ชื่ออะไรครับคนดีสีกกเคาะ
นี่ นั่งนี่ครับเขาจะถ่ายบ้านเนี่ยบ้านแท้ๆเขาเลยนี่
ยาโบ เนี่ยบ้านยาโบอ่ะ
หลังคาดิบๆอย่างนี้เนี่ย
คือตรงเนี้ยทาง
ได้ครับได้ครับขอถ่ายรูปก่อนนะครับ
ต่างประเทศก็คือทางฝรั่งอะผมก็ไม่ทราบว่าชาติอะไรครับ เข้ามาบุกเบิก
ขอถ่ายรูปเลยนะครับ
ตรงพื้นที่แห่งนี้นะครับ
เอาพอดีเลยเจ้าของบ้านนะยิ้มด้วยขึ้นมาเลยดิ
เออนี่แม่ยาโบป่ะนี่
ยักษ์
แม่ยาโบป่ะ อย่า
เนี่ยนะครับโบสถ์
ถ่ายเต็มหลังถ่ายเต็มหลัง
แต่เขาปิดนะครับ ก็เข้าไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมจะมีฝรั่ง เข้ามาเหมือนกับว่าเผยแพร่ศาสนานะผมว่านะ แล้วเข้ามาผูกสัมพันธ์กับชาวบ้าน
ถ่ายด้วยได้ไหม
ติดเครื่องกรองน้ำให้ทำอะไรให้เนี่ยครับ
เอาทั้งมาข้างหลังเลยนะ
ก็เขาก็จะต้องต้อนรับทางนักท่องเที่ยวที่เป็นฝรั่ง แต่พอดีเกิดโควิดนะครับ เกิดโควิด ทำให้ฝรั่งไม่สามารถเข้าประเทศเราได้ หมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้อง เปิดรับนักท่องเที่ยวที่เป็นคนไทย ผมก็เลยมีโอกาสได้เข้ามานะครับ เป็นความโชคดีเหมือนกันนะครับ ชื่อตรงนี้นะครับ ตำบลกึ๊ดช้าง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ผมมาเยือนแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีกันหน่อย สวัสดีกันหน่อย สวัสดีครับ ก็ค่อนข้างอากาศดีนะครับ วันนี้อากาศดีมาก เขาก็ทำนองว่า ทยอยกันมาอยู่เป็น หลังๆครับ บางหลังก็ร้างไปแล้ว อาจจะอพยพไปที่อื่นเนาะ บางหลังก็คงอยู่นะครับ เดี๋ยวมีทาง
อาวาสู วาสู ไม่มี 1 2 3
อ๋อก็มีเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลนี่ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวขอถ่ายกับน้อง
อย่าบอก วันนี้ชื่ออะไร
เดี๋ยวไปเดี๋ยวตามไปขนมที่
วันนี้ชื่ออะไร
เขาจะเปิดโบสถ์ให้เราดูนะครับเดี๋ยวเราแอบไปดูในโบสถ์นิดนึงนะครับ
อันนี้ยะโบ
อ๋อยะโบ
อันนี้หมู
โอ้จำแม่น
อันนี้ชื่อป้าชื่อ
อ๋อนี่ทอแพนะ
อะไรครับ
ต้มหูของจริง
ต้มหูเงินนะ
ของจริง
ลักษณะการทำโบสถ์
นี่ขอซื้ออย่างเงี้ยเขาไม่ขายหรอก
เนี่ย
จะทำให้มันแตกต่างจากบ้านปกตินะครับ
ถามต้องถามเขาแต่ว่า
ไม่
อันนี้
ไอ้ตรงนี้
น่าจะเป็นสไตล์ของอเมริกาหรือสไตล์ทางอเมริกาใต้หรือฝรั่งนะครับ
มีคลื่นนะเนี่ย ครับตรงนี้มีคลื่นเนี่ยเข้า
นี่เปิดโบสถ์ได้แล้ว
เขาจะทำกันอย่างนี้
เอาเดี๋ยวถ่ายเพื่อนเข้าโบสถ์ก่อน
ต้องถอดรองเท้าไหม
อันนี้จะเป็นอะไรไม่ทราบ
พึ่งเหรอ
ถอดรองเท้า
มีพึ่งมีพึ่งยะโบบอกว่ามีพึ่ง
แต่เหมือนศาลพระภูมินะ
พึ่งเหรอ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะครับ เนี่ยครับฝรั่งเป็นคนมาเผยแพร่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะถ่าย
ต่อ อุ้ยไม่ใช่พึ่งแล้วน่ากลัวต่อ
เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ
นั่นน่ะ
เดี๋ยวเข้าเว้ย
เป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับ
สัญลักษณ์เขา
สร้างพื้นที่อุทิศ ให้กับโจนาธานปาร์เกอร์นะครับโจนาธานปาร์เกอร์คือใคร
เหรอ
เพื่อเป็นประโยชน์
ตัวกินได้ตัวเล็กๆแล้วอร่อย
ลาหู
ของชุมชนในโป่งแง้นนะครับเห็นไหมครับเขาเขียนโอ้ตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายน 2561 ก็ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเลยครับโจนาธานปาร์เกอร์เขามาทำไว้ให้นะครับ
อ๋อว่าเราอยู่
ไหนเป็นไกด์อาชีถ้าไปถ่ายรูป
นี่
ขออนุญาตเข้าไปหน่อยครับ
ยืนตรงนี้ ละ
อีกคนหนึ่งมายืนนี่
จะมืดๆมองไม่ค่อยเห็น
อีกคนยืนนี่ชี้ชี้ชี้อ่ะไอ้ตรงนี้
ชี้ไม่ถึงชี้
ก็โบสถ์ก็
ชี้ตรงนี้ก็ได้
มีความกว้างประมาณ
ชี้ตรงนี้
อันนี้
4 เมตรนะครับ4 เมตร จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ4 เมตรประมาณ
สร้างภาพเบา
4 เมตรคูณ4 เมตร4 เมตรกว่าคูณ4
ยาโบ
เมตรกว่านะครับ
หมู
เขาทำกิจกรรมอะไร
ด้วยสายตา
หมูภาษาลา
เก่งค่ะ
เพราะว่า
หูภาษาลาหูชื่ออะไร
ไหว้อย่างนี้แล้วใครเป็นคนนำไหว้ครับ
ลาหู ลาหูก็หมู ยาโบ
ก็จะมีโซลาร์เซลล์นะครับเพราะที่นี่ห่างไกลจาก
ถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปกันก่อน
ชุม ชนหลักนะครับ
คุณน้องขอรูปเลย
ได้ครับเดี๋ยว
คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ยาโบยาโบกับหมู
นี่อ่านว่าอะไร
เอาแค่ครึ่งตัวนะครับ
ทูก้าอ่านว่าอะไรทูก้าวะ
หันหน้าเลยครับ เปิดบอกหน่อยบอกไม่ค่อยชัดโอเคครับ1 2 3โอเคครับ
เป็นลาหูนะครับลาหูทิพย์
ไม่รู้อะไร
ชาติพันธุ์
ลาหู
ลาหูทิพย์ชาติพันธุ์ลาหูนะครับ
นี่นะ นี่
เออสวย
ถ้าคุณไม่ได้เดินมาคุณจะไม่รู้หรอกคุณจะไม่ได้เห็น
แหม ตามผู้นำเนี่ย
ผมชอบเดินอย่างนี้
ลาหู
อันนี้คือ ไปค่อยนะของดอกไม้เขาเหรอ
ไว้ก่อนแล้วเหรอ
อันนี้
อันนี้คือดอกไม้
อันนี้จะเป็นห้
ที่จะไหว้ใช่ไหมครับ
ห้องไหว้ห้องไหว้
ทางซ้าย
องอีกห้องหนึ่งนะครับ ขนาดประมาณ2 เมตร คูณ4 เมตรกว่า
ทำพิธี นี่ไง ที่ท่านทำพิธีครับ
ต่ออะไร
ออกมาเสือ
เป็นท่านทำพิธีใช่ไหม
พี่ตัดได้ไหม
ด้านหน้านี้ท่านทำพิธี
อันนี้ท่าน
This one
ไม่ได้ใจได้
L A
แล้วมีเหมือนก็เป็นรูปของนี่เป็นรูปใครครับ
S ไม่เรียนภาษาอังกฤษ
อันเนี้ยลูกโจหลัว
L A
จอหลัว
S U
เป็นจอหลัวเป็นหัวหน้าเผ่าที่นี่ของลาหู
ลา
หัวหน้าเผ่าประเทศไทยอันเนี้ยมือซื้อ
ลาหู
มูเซอร์มู
มูเซอร์อ๋อหัวหน้าเผ่าลาหู
ค่ะมือโจค่ะ
เออเนี่ยใช่เป็น
ที่ถวายค่ะ
ที่ถวายเป็นที่ถวาย
อ๋อ
มาเสียชีวิตแล้ว
เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
เสียชีวิต
ค่ะ
ชื่ออะไรนะอีกทีนึงชื่ออะไรครับ
แล้ว จอหลัว
จอหลัว
จ้า
โจ
อ๋อ
จ้า
หลัว
จอหลัวนะครับจอหลัว
คนคนเหมือนเป็นคนในนั่นน่ะ คน
คนบุกเบิก
ผู้นำ
เออเป็นคนก่อตั้งนี่แหละเป็นฝรั่งนะ
พื้นที่
ถูกมาก
เนี่ยฝรั่งนะ
ฝรั่งเหรอ
ฝรั่งนะถ้าดูดีๆนะดูที่ผมว่าน่าใช่ใช่
เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นชน
เช่าลาหู
ไม่เขาบอกเขาเป็นคนก่อตั้ง
เป็นมูเซอร์
เป็นลาหูลาหู
เป็นมูเซอร์
ใช่ป่ะแต่ดู
มูเซอร์มูเซอร์หรือลาหู
ลาหู
ลาหู
เป็น
ลาหู
เป็นฝรั่ง
อ๋อเป็นลาหูนะครับลาหู
ก็มูเตอร์เดียวกัน มูเตอร์แดง
ขอโทษทีครับ
ดูดีๆเอาให้แน่นะ ใช่ป่ะฝรั่งป่ะเหมือนฝรั่งไหม
มูเตอร์แดง
ไม่อะ
ไม่ใช่ฝรั่งมือซื้อ
นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วมูเตอร์ดำ นี่
อ๋อ อืม
นี่มูเตอร์แดง
เป็น คน
คนก่อตั้งหัวหน้าเผ่า
แล้วอันนี้ทำเพื่ออะไรครับตรงนี้
ค่ะ
คือซุ้มพวกนี้คือทำเพื่ออะไรครับ คืออะไรครับซุ้มเนี้ย
ถวายนะคะเวลา
ถวาย
ถวาย
เขาไม่สบายทาวิธีอันนี้มาอ๋อ
อ๋อเวลาอ๋อเวลาไม่สบายอ่า
เดี๋ยว จะหาย
อ่า
เวลาไม่สบายเราก็จะทำชุดพวกนี้มา
ค่ะ มา
เพื่อ
ถวายที่นี่
ถวาย
เออจะ
แล้วก็คนนั้นก็จะหาย
จะรู้มาหาย ค่ะ
อ๋อเป็นความเชื่อของคนที่นี่นะครับเดี๋ยว
อืม
ค่ะ
ผมถ่าย มีชื่อไหมตรงเนี้ยมีชื่อไหมชื่อเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าอะไร
เนี่ยชื่อเรียก
อันนี้
เค
ไม้
รื่องถวายเนี่ยเรียกว่าอะไรภาษาลาหูอ่ะ
เนี่ย มาถวาย
ชื่อเรียกว่า
ภาษาลาหูเรียกว่าอะไรภาษาลาหู
เอาไม้มา
ที่
อันเนี้ย
อ๋อ
เอามา
เออ
มาตาย
อย่างนี้ป่ะเอาไม้มาติด มาจับ
เรียกว่าอะไร
ไม่ใช่แค่นี้ไหว้
ไม่ใช่ อ๋อใช้ไหว้
ชีวิตของเขาอย่างอันนี้ อันนี้มัน
อ๋อ เป็นแทนตัวแทนชีวิตของเขา
ค่ะ
ภาษาลาหูอ่ะลาหูอะภาษาลาหูเรียกว่าอะไร
โอ้ไปตามเพื่อนมาเหรอ
อายุอาสาจาวีก็เลย
วันนี้ชื่ออะไร
อ๋ออีกทีหนึ่ง
อายุอาสาจาวี
อีกทีหนึ่ง
ยะ
อายุอาสาจาวี
เยยะเย
อ๋อโอเคนะครับ
อืม
อาอยู่อาชะจาวี
ก็คือใครเจ็บป่วยผมสรุปง่ายๆนะใครเจ็บป่วยคนคนนั้นเนี่ยก็จะทำตัวเนี้ยขึ้นมานะครับเรียกว่าภาษาเมื่อกี้นะครับ
หมายถึงว่าโกขะนอง
เป็นตัวแทนของคนป่วยเพื่อมาถวายให้กับ
มา
ให้กับทางนี้เพื่อให้คนที่ป่วยนะหายนะครับเป็นความเชื่อของคนลาหูเขานะครับโอเคครับ
นี่โอเคครับขอบคุณมาก
อาอยู่อายะจาวี
นี่อาสุอาสาจาวี
ตามเพื่อนมาอีกแล้วยะเย
เด็กมาเต็มเลย
โอเคนะครับเดี๋ยวจบคลิปเท่านี้เดี๋ยวจะยาวไปนะครับสวัสดีครับ
ครับ